สวัสดีชาว SLAMDUNK ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นฮานากาตะให้เพื่อนๆดูนะครับฮานากาตะสายบล็อกนี่เหมือนไหมฮานากาตะ เนี่ยแหละครับผมจะมาเล่นให้เพื่อนๆดู ก่อนจะไปรับชมครับผมมีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับปลอดภัย 100% นะครับก็คือ GoldOnline นะครับ จุดเด่นของเพจนี้นะครับวิธีเติมนะครับต้องใช้ ID Pass ที่ใช้ล็อกอินเข้าเกมของลูกค้าในการเติมนะครับราคาถูกกว่าเติมเองในเกม 7-15% เลยนะครับเพื่อนๆก็ปลอดภัย 100% รับประกันได้นะครับหากเพื่อนๆสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ โอเคครับเพื่อนๆก็กลับมาสู่เกมเรานะครับวันนี้ผมจะมาเล่น The Hulk นะ The Hulk The Hulk เลยฮานากาตะนั่นเอง ไม่ต้องตกใจนะครับฮานากาตะ ถอดออก ถอด โอเคครับ เกมกำลังจะเริ่ม ฮานากาตะจำบอลไม่ได้ครับโหลูกนี้ โอชิโนะมาคืนมาคิโยตะขึ้นมาแล้ว The Hulk โอ้โห โดนบล็อกไปหนึ่งทีครับ จังหวะนี้ เราจะพูอีกทีหนึ่ง ยังไง โยตะชูดโดนบล็อกอีกโอ้โห สุดมาถึงก็แบบบล็อกกระจุยกระจายนะครับ โอ้ไม่ผ่านไปแม้แต่ลูกเดียวนะ The Hulk ชูด ไม่ลงว่ะ The Hulk The Hulk นากาตะ แต่โคชิโนะชูด ไม่ลง rebound ได้ rebound โอ้ ดูเขาว่าจังหวะนี้ชูดไม่ลง rebound ไม่ได้ครับ โอ้โหติด คิโย ตะก็โดนบล็อกโอ้โห ยัง ดังไม่ได้เลยนะครับโยตะตอนนี้ ก็โดนบล็อกเหมือนกัน จังหวะนี้ ยังไงครับเดอะฮักหมุนตัวหนึ่งทีแล้วชูดไม่ลง เอาเสียเลยฮะเสียเลย คิโยตะก็มาดิยังหลอกยังหลอกยังไม่โดนนะครับ ต้องชูดลงแล้วครับลูกนี้ลูกเขาว่าส่งมาเอ้าไม่ดังครับลูกเขาว่าชูดเรียบร้อยเนี่ยอันนี้ก็คือ replay ของผมที่ผมเล่นไว้นะครับไม่ได้เล่นสดๆนะเพื่อนๆ อันนี้ผมก็เล่นฮานากาตะนะครับ แล้วชูดลงไปโอ้โหตีเสมอได้ไวมาก โอเค เวลสะฮานากาตะมา ดูเขาว่า back dunk เรียบร้อยครับ4-2 โอชิโนะชูลูกนี้ไม่ลง rebound ได้อีกครับโอ้โห ลูกเขาว่า back dunk อีกแล้วครับ 6-2 ครับโอ้โหไม่ผ่านมือฮานากาตะเลยนะครับฮานากาตะเก็บหมดครับ แหมเสีย2แต้มไปได้ยังไงนี่เราบล็อกอีกแล้วมาอีกแล้วหรอยังไม่เข็ดนะคิโยตะ ยังไม่เข็ดครับ แล้วลูกนี้ฮานากาตะส่งครับไม่ชูดอยากชูดบ้างครับแต่เพื่อนไม่ส่งให้ครับส่งมาแล้ว <laughs> ติด แล้วลูกเขาว่าชูด ไม่ลง rebound ไม่ได้อีกแล้ว rebound ได้ไป2รอบแล้วนะแล้ว rebound ได้อีก3ครั้ง3ครั้งแล้วเนาะถ้าจำไม่ผิด เวกุสะคืนมาแล้วพุ่ง เรียบร้อย เจอพลัง The Hulk เข้าไป ไม่เหลือโยตะมายังไงจะมาอีกเหรอ <laughs> จะมาอีกเหรอ โอ้โหทีมเขาได้มา2แต้มเองนะครับตอนนี้โยตะโอ้โหลูกนี้ไม่ทันจริงๆครับ ลูกนี้อยู่ไกลไป <coughs> มาฮานากาตะชูดเลย โอ้โหแล้วเสียเลยครับ อยากชูดบ้างอะนะ โคชิโนะ ดึงหลอกอยู่ส่งมาเอาติดสวย สวยเลย คืนมาลูกเขาว่าชูด ลง 10-4 ครับตอนนี้ เรามาเป็นทีมแบบ adventure นะครับวันนี้มาเป็นแบบ The Hulk พลัง The Hulk สายบล็อกครับฮานากาตะวันนี้ไม่ใช่สายชูนะวันนี้มาสายบล็อกครับ โอ้โหแล้วตัดได้สวยมากเวกุสะ คืนมา ลูกนี้ฮานากาตะยกมือแล้วยกมือแล้วเพื่อน แล้วลูกเขาว่าคืนมาดึงแล้วครับดึง รอ ulti เรียบร้อย โอ้โห 12-4 นะครับก็ดูแล้วกันครับอีกฝั่งชูได้แค่4ฝั่งเราชูได้12นะฮะ ก็น่าจะเป็นเพราะ The Hulk นะครับ โอ้ยจุน rebound ไป7ลูกแล้วครับโอ้โหลอกมา แต่เราแพ้ rebound นะแต่เราชนะบล็อก แต่ rebound ก็ไม่น่าเกลียดครับ rebound ไป3แล้วนะ โอ้โหและยอมแพ้เลยครับพลัง The Hulk ก็ได้ครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับที่ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับ ก็ MVP ครับ